เอ่อ เอาละครับ คือตอนนี้ก็ เราจะ อ้อคือ ผมจะได้เล่นกับ B A D G X S กับ กับ เออ ใคร โอ้โห นี่เพื่อนผมเอง นาเก อุ้ย ดิวโห เสื้อลายสีม่วง ที โอ เอ็น จีเป็น
เสือถึง
เอ็ม เค เพื่อนผมเอง
ไม่ใช่
อ๋อ ไอผมเหลืองนี่คือเบสนะครับ เพราะผมจะได้เล่นกับ เอ่อ เมย์แล้วก็เบสนะ โอเคไหม ตอนนี้ก็ ไปกันก่อนนะ อืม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 
ไอ้ตัวช่วยด้วย
ไอ้ยังไม่ถึงเดียว ตื้อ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 
ไอ้ตัวช่วยด้วย
แป๊บนึงนะครับ
ไอ้ตัวช่วย เว้ยเว้ย
อืม ได้ น้องผมมันกวนนิดหน่อยนะ ถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้
เว้ย เว้ย เว้ยเว้ยเว้ย
อ่ะ ภาพเริ่มมาแล้ว ต้นอย่ากวนครับ
ฮะ
อย่าเพิ่งกวน
ผู้ขวน ผู้ มาได้เย้า
อืม อย่างนี้ดูสิท่ามันต้องเจอ จะได้เลเวลน้อยแน่ไอ้ตัวนี้
ผู้กวนตะแบต้น ต้นพอบดา
กำน้องเติ้ล
ตามน้องเจิ้น
เอาละ ไอตัวนี้มันต้องเจอ
ผู้กิน ผู้กินก็ตัง กินได้ตังเนอต้น
นั่นไงว่าละไม่ได้เลเวลชัด
ไม่ใช่ฉันแต่ถ้าต่าง
น้องผมน่ารำคาญหน่อยนะ
อ๋อถ้าต่าง ถ้าต่าง
น้องเติ้ล มันบอกไง กูรำคาญชิบหาย นึกว่ามึงจะสู้กูได้ สู้ไม่ได้ ไปฟาร์มเงินต่อกับสกายเปีย อืม โอ้โห มีหมื่นเดียวเอง ตอนนี้เก็บเงินซื้ออิเล็กตรอนอยู่ แต่ถ้าเงินถึงจะไปสุ่มผล อืม ไปเกาะคุกดีกว่า อยู่ในเนี้ยแม่ ตอนนี้บรรยากาศก็ อยู่ในเนี้ยแหละแม่ บรรยากาศถ่ายคลิปวันนี้ก็ได้
ไอออโต้กับไอตอม ไปหาน้องเหรอ ไอ
ออโต้อะตอม ไปไหนเนี่ย ทะเล เอ้ยอย่านะ อย่าลงนะ เฮ้ยเฮ้ยมารีฟอร์ดมารีฟอร์ด อย่าพึ่ง ไม่ใช่ไปแล้วจุดแบบไหนเลย ดีเว้ย เลย เลย บังคับยากมาก ลงหลังคาพอดีอ้าย วีนเอ้ย มีคนอยู่ที่นี่แปลว่า ใช่เลย ไอ้พวกล่าค่าหัวแน่นอน บอสมีอยู่ไหม อยู่แต่ไม่อยากฟาร์ม ตรงนู้น ไม่อยากมีปากเสียง หากูไม่เจอหรอก <laughs> ฟักยูกูกัดแม่งไอเวนกดอะไรเนี่ย มา ทางนั้นก่อนเลย เอ้ยเย็ด เฮ้ เล่นเลย เฮ้ย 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 ค้าง ไอ้ยะ
แล้ว
มอมตัวแบบ อุ้ย เลยที่ฮาชิ What the fuck ตัวค้างกระตุกมาก What กูตาย ตายไหมกูตายไหม ตายไหม ตายกูตายกูตายมึงเป็นอะไรอ่ะ อุ้ย เร็ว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  อุ้ย ขึ้นขึ้นขึ้น ตาย เดินอยู่ดีๆ
ดูดิ ดูดิไอ้ตรง
มันน่ะ โอ้ยด็อกเตอร์ได้เจ็บ
ต้น ต้นเจ
เอ้ยกว่าเราจะมาได้นะครับยืนเอ่ออยู่ดีกว่า ดูดิจะมีคนมาให้ผลเราไหม
จะตังอยู่นี่
ดูดิมีคนมาทางไหน อยากได้ผลฟรี ต้องใช้เวลา เฮ้ย ใช่ป่ะนะ มันใช่ป่ะเนี่ย รออยู่ ไม่ได้มาให้ผล เออ ใช่ ใช่ใช่
ใช่
มาให้ผลกูปะเนี่ย นะ อยู่ด้วย นะ
ตึงตึงตึง
เอา อะไรตรงนี้เนี่ย ต่อไป <laughs> ไปไหนกันโอ้นั่นไงมันมาแล้วมันมามันจะมาฆ่าคนอ่ะ
โอเค
มันจะมาฆ่าคนอ่ะ ยังไงได้แล้ว เอา มีคนมา เราไปพีทฟู้ดกันที่อื่นดีกว่าครับ ผมขอ เปิด ตรงนี้แป๊บหนึ่ง
ผมขอ
ไปเกาะอะไรกันไปเซิร์ฟเวอร์อะไรดีกันดีครับ
ที่สนาม
เซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ กูไม่ไปเซิร์ฟเวอร์อื่นแล้วดิ
ไม่ใช่ ฉันต้อง
เฮ้ยครับขอขอพ้นขอพ้นได้ไหมพีทฟู้ดพีทฟู้ดพีทฟู้ดเออ อะไรวะ
ช่วย เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วย คนอื่นได้นะ โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยเอง ไปเอง โอ้ย เออ
มันพิมพ์ว่าอะไร
ตัว มันเป็นว่ากด
เออ
ว่า
โอ้ย น้องตันเอ้ยคลิปนี้ก็ไม่มีคนจะ
ทำไม่ได้
นี่ก็อยู่มาสองชั่วโมงแล้ว
จนช่วง
ก็ลาก่อนนะครับคือคลิปนี้ก็ยาวมาก มันมาไหม มันจะให้กูไหม รู้จัก ไม่ให้กูหรอก มึงไม่เคยให้กูเอเวน ให้กูมา
ไม่เอา
นะ
ไม่ใช่ฉัน กดเอง
ไอเวนเอ้ย
มันถูกใครอ่ะมันถูกใจ
ขอได้ไหมครับพี่ขอได้ไหมครับ
ได้
ขอผลได้ไหม
ได้
ดูมึงมึง ไหม งาน ให้กู เลย น้ำ ขอได้ไหม
ร้อง จากนั้นก็เต้น จากนั้นก็เต้นเถอะ
จัดเก็บ ล้างแม่ง
นี่เอง
อย่างเป็นคนใจบุญ ว่า มี หรือยัง โทษ แล้ว คลังเก็บ ปาก ไม่มีหรอก ผุดกะกะ เกมนี้ก็ น้องต้นไปไหนแล้วเนี่ย